อยู่ในวงการมา 16 ปีแล้วเหรอ
จริงเป็นพิธีกรก่อนเนี่ยน่าจะประมาณ18ครับนะ
18
ครับ
แต่ว่าพอดูจำนวนละครแล้วเหมือนอยู่มาตั้ง35 ปีแล้วมั้ง
โอ้ยคุณอา
เล่นเยอะมากพี่เดียว
40 50 เรื่องแล้วว่าเล่นละคร
โอ้ไม่ถึงครับไม่ถึงขนาดนั้นครับไม่ถึง
เรานับให้แล้ว
น่าจริงเหรอ
ประมาณนั้นน่ะแต่แน่ๆก็คือตะกี้เนี่ยเราคุยกันนะบอกว่าแต่ว่าหล่อแบบนี้ต้องเป็นพระเอกอะ
ครับ ครับ
ทำไมอะตั้งหลายเรื่องมาแล้วไม่ได้เป็นพระเอกเดี๋ยวรู้ไหมว่าเป็นเพราะอะไร
โอ้โหเป็นคำถามที่ตอบยากนะ <laughs> เดี๋ยวก่อนอื่นขอก่อนนิดนึงครับว่าตื่นเต้นนิดนึงครับเพราะว่าติดตามรายการตีสิบกับคุณอามานานมาก
อุ้ยขอบคุณมาก
วันนี้แบบว่าดีใจได้มาออกครั้งแรกเลยครับขอบคุณมากครับ
อาจจะเอาได้ครั้งแรกเธอ
นี่ติดตามตั้งแต่อยู่ในท้องแม่เลยค่ะ
นี่รายการเราไม่ได้แก่ขนาดนั้น
นะจริงๆโอเคตอบคำถามต่อ จริงๆเป็นคำตอบที่ตอบยากครับคุณอาเพราะว่าถ้าหมายถึงว่าบทพระเอกหรือบทไหนๆนะครับสำหรับผมก็คือว่าจริงๆรับหมดรับทุกบท นะครับถ้ามีพระเอกติดต่อมาเราก็รับ นางเอกก็รับ <laughs> เราเล่น
นางเอกก็รับไอ้ยา
ไม่กำลังจะบอกว่าได้รับบทไหนเป็นยังไงพระเอกหรือไม่หรือว่าเป็นตัวร้ายเป็นคู่สองเป็นอะไรต่างๆเหล่านี้อันนี้ก็อยู่ที่ผู้ใหญ่ผู้จัดนะครับหรือว่าแฟนๆหรือใครแล้วแต่ที่มองเห็นว่าเราสามารถรับผิดชอบบทไหนได้ดีในเรื่องนั้นๆ
ผู้จัด
ใช่ดังนั้นผม happy หมดการที่จะเล่นในบทที่ได้รับมอบหมายนะครับ
แต่ถึงจะไม่ได้ขึ้นแท่นเป็นพระเอกอันนี้ก็ไม่ได้ติดอะไรเขารับงานอะ
ขอบคุณครับ
เยอะกว่าพระเอกนางเอกอีก
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
เพเป้เข้าใจว่าเราเล่นยังไงที่เราจะแบบว่าวิ่งงานแบบเดือนหนึ่งหรือว่าคิวหนึ่งเราสามารถรับได้4เรื่องอย่างเงี้ย
ครับ
อะไรร้อนเงินขนาดนั้นเหรอเดี๋ยว
มีส่วนครับคุณอา
ร้อนเงิน
4 เรื่อง
ร้อนเงินครับ
ไม่คืออย่างไงครับพอตอนที่เล่นน่ะ มันสนุกครับคุณอาน้องแพท พอเล่นแล้วมันสนุกเนี่ยมันก็อยากลองบทอื่นๆสังเกตว่าพอผู้ใหญ่มอบหมายหน้าที่มาครับผมจะไม่เคยปฏิเสธถ้าเวลาได้เวลาได้นี่หมายความว่าเวลาเราได้แล้วเราต้องไม่กวนเรื่องอื่นๆด้วยนะครับเพราะว่าคิวละครเนี่ย ของเราจะเป็นไม่จันทร์อังคารพุธก็
พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับช่วงที่จะแชร์ได้เนี่ยคือพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เพราะว่ามี4วันทีนี้เราก็ต้องมาดูด้วยว่าบทของเราเรื่องนี้เราเล่นเป็นใครแล้วก็ใช้คิวเยอะไหมครับ เคยรับสูงสุดอะครับพร้อมกันเนี่ย4เรื่องครับนะ
นี่ไง
เคยวิ่งวันหนึ่งเนี่ย กี่คิวกี่กองถ่าย ถ้าเยอะๆนะถ้าเยอะ
ที่เคยทำคือ2ครับคุณอาแต่ว่ามันจะเป็นอย่างนี้ครับที่มีช่วงหนึ่งที่อึดมากๆเลยคือต้องให้คุณพ่อช่วยขับรถเลยฮะเพราะว่าตอนนั้นถ่ายสุภาพบุรุษจุฑาเทพ
ๆโอ้
นะครับเป็นซีนงานเลี้ยง ใช่ไหมฮะพระเอกทั้ง5คนจะต้องมาเจอกัน
อืม
ดังนั้นเนี่ยจะถ่ายกลางคืนทั้งหมด2วัน ก็คือว่า มาแต่งหน้าทำผมแต่3 โมง 4 โมงครับพอแสงหมดเมื่อไหร่ปุ๊บเพราะเป็นงานเลี้ยงกลางคืนงานเลี้ยงใหญ่มากใช้คิว2
ก็เริ่มถ่าย
วัน ก็จะถ่ายยันเช้าครับ
อุ้ย
ฮะ
ถ่ายคือซีนการเลี้ยงนี่ใหญ่มาก
ถ่ายยันเช้านั่นหมายความว่าเลิกกองกี่โมงพี่เดี่ยว
ถ่ายยันเช้าเพราะว่าต้องการแสง night อย่างเดียว
อืม
เลิกกองเนี่ยก็คือพอพระอาทิตย์ขึ้นแสงมาปุ๊บก็คือเลิก
<laughs>
ดังนั้นเนี่ยเราถ่ายตอนแสงตกประมาณ6 โมงครึ่งทุ่มหนึ่งเริ่มถ่ายครับ ประมาณตี 5แสงเริ่มมาแล้วก็หยุดเลิกกองปุ๊บผมนั่งรถคุณพ่อขับไปต่างจังหวัดเลยฮะผมก็แม่ก็เตรียมอาหารแพ็คไว้ให้ครับ
อืม
อือหือ
แล้วก็ผ้าห่มอะไรก็นอนในนั้นไปถึงถ่ายเสร็จ2 ทุ่มที่นู่นครับแล้วผมกลับมาถ่ายที่กรุงเทพถึงเช้าอีกวันหนึ่งอีกทีนึง
อ
โอ้โห
ืม
โอ้ตอนนั้นจะเป็นช่วงที่แบบกินนอนในรถเลยฮะอึดมาก
ตาย มีผลต่อร่างกายด้วยใช่ป่ะ
มีครับมีคือที่หนักๆเลยคือไข่มุกมังกรไฟที่หนักมากเพราะว่า 80% ของเรื่องครับคุณอาบู 80% ของเรื่องเจอพระเอกทีไรสู้กันตลอดพอมีวันที่แบบเป็นซีนเรา ทั้งวันนะครับแล้วทุกซีนมันต้องอารมณ์หมดแล้วก็บู๊ซะแบบเกือบเต็มวันอย่างเงี้ยคุณอามันจะล้าแล้วคือไม่ได้ติดอารมณ์กลับไปนะแต่ติดเหมือนแบบความเครียดกลับไป
โอ้โห ก็แสดงว่าเขาใช้กล้ามเนื้อทุกมัดของเขาในการแสดงมันถึงเป็นแบบนี้จนเรื่องล่าสุดเนี่ยถือว่าเป็นละครที่ เรียกเรตติ้งกลับมาเลยหลายๆคนชื่นชมมากๆก็คือตราบ
โอ้โหครับ
ตราฟ้ามีตะวัน
ฟ้ามีตะวัน เรื่องนี้พี่เดี่ยวก็ร้ายอีก
ใช่ครับ
แล้วก็เครียดอีก
อืม อืม
<laughs> เรื่องนี้มันจะร้ายเพราะว่าผมเด็กๆอะครับเป็นเด็กกำพร้าพ่อแม่ทิ้ง มันก็ขาดความรัก
ท่านที่ดูละครเรื่องนี้ซึ่งเชื่อว่าหลายๆท่านคงจะได้ดูเพราะว่าเรตติ้งดีมากนะฮะตราฟ้ามีตะวันนะครับ
ค่ะ
เดี่ยวเล่นเป็นมาร์ค
ครับ
นะครับแล้วก็ มีฉากหนึ่งที่แป้งตัวละครตัวนี้ฮะจะพยายามที่จะจับ หาหลักฐาน
ครับ
ว่ามาร์คเนี่ยเป็นคนฆ่าแม่เขา
ใช่ครับ
ประมาณนั้นนะฮะ
คือ แอบเข้ามาในห้องเพื่อที่จะหลอกถามทุกอย่างครับ
ถ้าแพทเป็นแป้ง เดี่ยวเป็นมาร์ค ยังจำบทนั้นได้
พอได้ครับพอได้ครับ
พอได้ไหมพอได้ เอาลองดู
แกฆ่าแม่ฉันทำไม
อ๋ออยากรู้จริงใช่ไหมใช่ พี่ฆ่าแม่แป้ง ทำไมรู้ไหม เพราะแม่แป้งทิ้งพี่ เขาไม่ได้รักพี่เหมือนที่พี่รักเขา เขาไม่ต้องการพี่เหมือนที่พี่ต้องการเขา เขารู้สึกผิดกับสามี รู้สึกผิดกับลูก แต่ไม่ได้รู้สึกผิดกับพี่ไง อยากรู้ไหมว่าพี่ฆ่ายังไง พี่ก็เดินเข้าไป แล้วก็
พี่ไขประตูไปไหน
ไม่ใช่
พี่ ไขประตูไปไหน
คือมีด
อ้าว ขอโทษค่ะ
เขาเสียบท้องแล้วก็ขยี้มีดครับพี่
มีด
มีด
อ้าวก็ไม่ได้ไขประตู
เปล่า
อ้าวผู้กำกับสั่งคัดเลยสั่งคัดเลย
กัด
อะไร
กัด
โอ้ย